ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อนะคะ มื้อนี้สาวซาเฮ็ดแกงเห็ดผึ้งพี่น้องค่ะ เห็ดผึ้ง โอ้ย ต่อยอีหลีเด้นะคะ ต้องขอขอบคุณ Nongyao on tour นะคะ พี่เย้าเนาะ พี่เย้าส่งเห็ดผึ้งมาให้แกงพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูล่ะ มีแต่ดอกตุปูติปิตาฮัก เห็ดผึ้งอ้อยต้อยดีเด้อ แล้วส่งมาให้ ก็เลยแกงเต็มหม้อบักใหญ่เลยค่ะพี่น้องนะคะ กะว่าสิแกงเทื่อเดียวแล้วก็จ่งไว้กินมื้อหน้านำจั่งซี้นะคะพี่น้องนะคะ ใส่ลูกโดดนำ ใส่ เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่ง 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 มาสอนเบิดค่ะ เห็ดผึ้ง เบิ่งดู ดอกจั่งซี้ข้อยก็บ่ผ่าเด้ ปอเปาะนี่ เห็นบ่นี่ ตาฮัก เห็ดผึ้ง เบิ่งลาวส่งให้ ทางนี้ก็เป็น หม่องนี้ก็เป็นทอดไก่เหลืองอุ้ยหุยบัดนี้นะคะ ค่ะพี่น้อง อันนี้ อันแกงเห็ดกะ มันก็สิสุกแล้วเนาะ บัดนี้สาวซาก็สิเอาอันผักอีตู่โรยหน้าเนาะค่ะ นะคะ ใส่ผักอีตู่โรยหน้าซั่นเด้บัดเนี่ยนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวนึ่งเสร็จใหม่ๆ ฮ้อนๆ เบิ่งเด้อ เบิ่งเพิ่น ควันอุ้ยหุยอยู่เด้อพี่น้องนะคะ นะคะ จะไปตำแจ่วบัดเนี่ย สิไปตำแจ่ว แล้วก็ทอดไก่ก็สิสุกแล้วนะคะ แล้วก็มากินนำกันค่ะพี่น้อง มาซด มาซดเบิ่งดู เห็ดผึ้ง ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ นะคะ พี่น้องป้องปายทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะคะ พี่น้องทางเมืองไทยทางเมืองลาวทางต่างประเทศ ประเทศใดนะ มาเด้อพี่น้องค่ะ มากินแกงเห็ดนำกัน <laughs> เห็ดปีนี้ได้นี่นะคะ เห็ดปีนี้นะคะ พี่ลาวก็ไปเข้าป่าเก็บมาให้ แล้วลาวก็ส่งมาให้โลดนะคะ ของสอน ไก่ข้อยก็สิสุกแล้ว โอ้ย ไก่ข้อยก็สิสุก บัดนี้ข้อยก็สิไปเอาไก่ออกก่อน เอาไก่ขึ้นก่อน ส่วนหมู่เจ้าได้หยังกิน ข้าวสวยข้าวแลงพี่น้องนะคะ มา มา มากินแกงเห็ด มากินทอดไก่ เดี๋ยวข้อย แบบนี้ข้อยก็สิทอดชิ้นหลอดอีกเด้อเนี่ย ทอดชิ้นหลอดอยู่ค่ะ ชิ้นหลอดหมูแดดเดียว หมูสองแดดล่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นไก่ทอดของเรานะคะ ไก่ทอดเกลือนะคะ ไปสะออนแกงเห็ด <laughs> เบิ่งดูพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแล้วเบิ่งอีก มา มา มาซดแกงเห็ดฮ้อนๆ นำกันค่ะ มันคือสิเหี่ยแตกเหี่ยแตนพุ้นละข้อยว่านะคะ ข้าวกะฮ้อน แกงเห็ดกะฮ้อนนะคะ อ่ะ ข้อยก็เอาผักอีตู่โรยหน้าเนาะพี่น้อง จั่งว่าปลูกผักอีตู่บ่อึดค่ะ ก็โรยใส่นะคะ เหยาะมันลงไปบัดนี้ โอ้ย พี่น้อง หอมผักอีตู่ หอมผักอีตู่ ผู้ใดเนาะแกงเห็ด ว่าซั่น อี Gibsy นางสาวส่านะคะ มาบัดทีพี่น้องเอ้ย มาซดแกงเห็ดนำกัน โอ้ย นะคะ มึงพี่น้อง มา มา มึงดอกเห็ดดู อ่อนซ้อนบ่ค่ะ มาพี่น้องค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปหลอยกินแล้วนะจ๊ะ มา ข้อยสิเอาผักอีตู่โรยหน้า นะ มาส่ำนี้ละพี่น้องนะคะ มาถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ ค่ะ ขอบคุณ คันผู้ใดพี่น้องอยู่ทางเยอรมันอยากกินกะ พี่เหยา พี่ Nongyao on tour นะคะ อันชื่ออันยูทูบลาวเด้อพี่น้องเด้อ คันผู้ใดอยากเบิ่งเก็บเห็ด อยากมักเห็ด อยากมักเบิ่งคลิปเก็บเห็ดจั่งซี้ค่ะ ก็ไปเบิ่งคลิป Nongyao on tour ได้เลยนะจ๊ะ ไปเก็บเห็ดนำลาวสะออนหลายนะคะ หรือว่าผู้ใดอยาก ลาวสิขายอยู่ดอกข้อยว่านะคะ ลาวขายอยู่นะคะ คันผู้ใดอยากกินแกงเห็ดกะทักเฟซลาวไปได้เลยนะคะ ทักเฟซลาวไปเลยนะคะ หรือว่าอันคอมเมนต์ในนั่น หรือว่าถามกิ๊บมาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวกิ๊บสิส่งเฟซเพิ่นให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดอยากกินแกงเห็ดนะคะ เดี๋ยวลาวขายอยู่ แต่ว่ากิ๊บบ่รู้เด้อว่าลาวขายเท่าใดนะคะ เดี๋ยวค่อยไปถามราคากันเองเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ก็สำหรับมื้อนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ข้อยสิไปหากินข้าวนะคะ แซ่บนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไปเจอกันใหม่ โอ้ย อย่าฟ้าว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ <laughs> ดูแลสุขภาพอยู่ดีมีแฮง สุผู้สุคนนะคะ ขอบคุณค่ะ